เฮ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
ตอนนี้อยู่กับเราสองคนนะนี่แล้วก็พีพี
วันนี้เรามีรายการใหม่มานะคะชื่อว่า
หาทำไปก่อน
ไปก่อน หลายๆคนอ่ะก็ไม่รู้จะทำอะไรในช่วงโควิดเว้ยแล้วก็ไม่มีตังค์ไม่มีงานเหมือนกันพังพอกัน
เฮ้ยอยากหาทางออกให้ไงว่างๆก็ดูคลิปเราสองคนก็ได้หรือว่าจะไปหาอะไรมาทำเหมือนเราสองคนก็ได้ โอเคไปงั้นเดี๋ยวกิจกรรมแรกของพวกเรานะคะตอนนี้ก็คือ
กิจกรรมแสนฮิตเล่นกันทุกย่านมีร้านที่ไหนก็เล่นหมด
ถูก แต่ว่าตอนนี้ทุกร้านปิดหมด
ใช่เพราะว่าอะไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเอา
เพราะว่าโควิด
SurfSkate ไปเล่นบ้านเรานะครับเย้เจ้าบ้านมาว่ะ
ก่อนที่เราจะไปทัวร์บ้านเจ้ตอนวันนี้มา unbox กันก่อนวันนี้เรามี2บล็อกให้ un แต่จะเป็นบล็อกอะไรนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันต่อในคลิปจ้า
มาแล้ว
ไปเอาของมาแล้วหนึ่งและ
สอง
สองเอ๊ะไม่มีประโยชน์เลยนะมึงอะมันคือสิ่งที่เราควรมีในช่วงโควิดเพราะว่าเราจะได้มี
วางหน้าตรงไหน ไอ้มันจะอยู่ตรง
ของไว้เล่นเวลาเราว่างไปงั้นเรา
แกะ
unbox กล่องแรกก่อน
โอ้ยแทบจะทิ่มตากูไอ้สัตว์
มึงหลบเอานะ
แกนะ
อุ้ยเขาแถมอันนี้มาให้ด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ
เขาแถมสิ่งนี้มาให้เราด้วยทุกคน
โอ้ยสุพีม อะไรเหรอแมสเหรอม
หรอั
นจะไม่เป็นอะไรจริงๆเหรอมันหายใจออกเปล่าอ่ะ
เขาแถมมาให้เราดีใจแค่นี้เราก็ดีใจแล้วนะคะขอบคุณร้าน ขอบคุณร้านนี้ด้วยนะคะ
ปิดยังไง
Sport Gear Yes เพื่อนยา ชิบะบับชิบะบาเล่นใหญ่ที่ไหน
บ้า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 
อีดี้เป็นแบบว่ายี่ห้อยอดฮิตของ SurfSkate เพราะว่ามันราคาถูก
มึงแกะอันได้ยังไง
ตรงนี้คืออะไร
เฮ้ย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  เปิดกล่องช้ากว่าคนอื่นเขามึงไม่ต้องมาตื่นเต้นหรอก
ยา
ตื่นเต้นตื่นเต้นเพราะว่า
ทำไมอัลบั้มมันเป็นอย่างนี้วะเดี๋ยวนี้เขาขายเป็นอัลบั้มสีขาวๆ
ไหน ใช่แล้วมึงต้องแยกซีดีอะไรวะเนี่ย
ไม่ใช่เล่าก่อนว่าอันเนี้ยเราอ่ะไม่ได้ใช้สิทธิพิเศษของเจ้ใดๆกูซื้อเองกูเสียตังค์เอง
อะไร ได้มา ซื้อก่อนรู้จักกูอีกไอ้สัส่
ใช
กูยังไม่มีสิทธิ์ที่จะมีเป็นของตัวเองเลย
กดได้แบบ เขาบอกเขาขาย10 โมงกดเลย10 โมง GMM หมด Shopee หมด <laughs> หมด
กูอ่ะกดตอน 10:30 หมด
กูกดได้ตอน 10:14 น.ไปเจอเพจที่ขอนแก่นแล้วก็ได้มา
เค
เย้
ปิ๊ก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 
ยา
ปิ๊กปิ๊กปิ๊กนั่นก็คืออัลบั้ม This City Won't Be Lonely Anymore
Be lonely anymore
เพิ่งเคยจับอัลบั้มนี้เหมือนกันครั้งแรกทั้งที่มันคืออัลบั้มของน้องชายเพิ่งเคยจับ
ถู แล้วก็มีอันนี้มาในครอบครองแล้วในราคา790บวกค่าส่ง50เป็น840 บาทตัดตัดตัดมึงตัดเสียวมาก
810 อ่ะ
ไอ้เหี้ย
ได้ยังได้
ไม่ทะนุถนอมใด สนามนี้ฟะดัง ชะดัง
เฮ้ยเราอยากเห็นข้างในแล้วเรา
คืออ๋อเปิดแผ่นป้ายเปิดแผ่นป้ายไป
เฮ้ยเดี๋ยวพังนะหนึ่ง
สอง
สองสาม เฮ้ยเราอะชอบมากเลยเราเห็นเขารีวิวอะเราขอดูเป็นอย่างๆได้ไหมอะ
อันนี้ก่อนไหม How to play Three Man Down AR Postcard
เนี่ยต้องลองโหลดดูเว้ยก็คือเปิดมานะคะอัลบั้มมันก็จะเป็นพวกเป็นโปสการ์ดต่างๆ
ก็ อันนี้ก็จะเป็นรูปของCD
อ๋อนี่เป็นเมืองเมืองเราก็เมืองหมดนั่นแหละ
อันนี้ก็เมือง อันนี้เป็นเยาวราชมี
แล้ว ทำไมมึงคิดเป็นเยาวราชก็จีนๆแหละแต่ว่าก็คือเมืองเหมือนกัน
อุ้ย เก่งไหมคุณหลบไม่ทัน
ชอบที่สุดก็คือกล่องใส่ซีดีมันใสๆ
ไม่แต่ปกอันนี้ญี่ปุ่นมาก
อันนี้ก็คือเป็นรูปแฟนเราเองแหละเต้เต้
สามีใครบ้างมาดูเอา
นี่คนนี้ของเรา
คนนี้ของเรา
นี่น้องกู
เหรอ อ่ะกูขอ
อันนี้กูก็ไม่กล้านะ
เอออ่ะลองทำหน้าให้เหมือนเอาไปใกล้ๆ
นี่เราชอบนั่งเลยอ่ะน้องน่ารักอ่ะน้องใส่เสื้อสีฟ้าแล้วน้องน่ารักอ่ะ
มีคนข้างน้องนอกจากจะบอกว่าตัวเองน่ารักน่ารักแล้วยังบอกน้องน่ารักด้วยอะไรของมัน
ขอบคุณห้องเล็กๆบนเมืองใหญ่
เขามีจดหมายถึงแฟนๆด้วยเหรอ
ใช่เขาแต่ง
แสดงว่าเขาเขียนจดหมายถึงเราเราเป็นแฟนคลับThreeManDown ไง
ขอบคุณห้องเล็กๆบนเมืองใหญ่เพลงทั้งหมดในอัลบั้ม
ไม่ อีกหนอกู
เฮ้ยรู้แล้วว่าในนี้ไม่มีอะไรบ้างอันดับแรกนะคะผู้ชันคือทีมพิราเทอร์
ดันไปแอบชอบคน
อันนี้ก็จะเป็นพาสปอร์ตนะคะ time zone ปะ ก็มีตั๋วเครื่องบินด้วย
เอ้ยมันมีหมายเลขหรือ serial number อะไรที่มันพิเศษ
ไม่มันเหมือนกับคนอื่น
มัน หรอมันเหมือนทุกอันเลยเหรอ
I think แล้วก็มี Three Man Down sticker นะคะ
แล้วทำไมต้องเป็น gate 5 seat ที่ 12B อ่ะ
กูไม่รู้
มันต้องมีความหมายดิอะไรอะไรก็ต้องมีความหมายอ่ะ
เรื่องความ19 5 98 กรกฎาคม หรือ5ใช่หรือว่าวันที่5หรือว่า
5คนหรือเปล่า ประตู5คนหรือเปล่านี่ทำไม
ขนาดกิจยังไม่รู้เลยดูรีวิวยังมารีวิวเองด้วยเพลงข้างกันนะคะปล่อย6 ธันวา
ไม่ได้ใกล้เคียงสิ่งที่เดาไว้เลย
แต่นั้นมัน5 ธันวา
ข้างกันคือเพลงแรกเหรอ
เพลงข้างกันไม่ใช่เพลงแรกของ Three Man Down ถ้าเป็นเพลงแรกของ Three Man Down จริงๆเลยต้องย้อนกลับไปเยอะมากๆ
ตั้งแต่คำทำนาย
นี่ไปถ่ายโกดังไหนมาเนี่ย
กูดังเพื่อนตัดต่อเองอ่ะไอ้กิจอ่ะ
สรุปแล้วเราก็คือยังไม่ได้ ความหมายของอะไรใดๆในนี้
คือประเด็นคือไอรายการหาทำไปก่อนนะมันเกิดมาจากพีพีเว้ยตายเข้าเจ๊ พวกนี้มาถ่ายคอนเทนต์กันถ่ายรีวิว SurfSkate กับอัลบั้มให้หน่อยแบบ ชวนกูมา unbox ก็คือกูบงมาล่ะ unbox รี
อ่ะรอของน้อง
อัลบั้มน้องตัวเองเขาขอได้ปะ
เบาใจเย็น
ก็ ถือว่าจบรูปแบบหนังสือนะคะทุกคนสามารถเอาไป
อุ้ย
อะไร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 อ๋อนี่มันเป็นแผนที่นี่เป็นแผนที่
อุ้ย อุ้ย
นี่เป็นแผนที่นี่เป็นแผนที่
อุ้ย มันอาจจะมีคนไม่รู้ก็ได้นะมันมีคนซื้ออัลบั้มไปแล้วบอกหาแผนที่ไม่เจอไหมเพราะมันพุ่งอยู่ที่ปกเนี่ย
เฮ้ยชอบความนูนๆของตัวหนังสือตรงนี้
รอ อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยมีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะ
ไหนอ่านภาษาญี่ปุ่นให้ฟังหน่อย
เดอัตเตโยกันตะ
แปลว่าอะไรเอ้ยพัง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 
เขียนว่ามันถูกไหม
เดอาเตะโอกาตะ
เดอัตเตโยกันตะ
อ๋อเดอาเตะโยกาตะ
คือได้มาเจอกันแต่มันดีจังเลยเนาะ
ก็คือความสามารถ ของนางคือพูดภาษาญี่ปุ่นได้นะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราปิดคลิปไปแล้วนะคะนี่ก็คือ unbox ของเราทั้งหมดเล
เย้และสำหรับ EP 2 ของหาทำไปก่อนเดี๋ยวเราจะพาไปเล่นเซิร์ฟหาที่เล่นเซิร์ฟ
ย ไปนัดเขาแล้วมึง
ใช่ไปนัดเขาแล้ว
แต่คือมึงยังไม่นัดกูเลยบ้านกู
ก็จัดให้เสร็จเร็วๆเพราะว่าถ้ากูไม่นัดปุ๊บมึงก็ไม่เสร็จสักทีบ้านมึงอะ
ปิดคลิปนะคะทุกคนโชคดี
ไปคลิปนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปเล่นกิจกรรมกันจริงๆแล้วเจ้มันสัญญาว่ามันจะสอนไอ้นี่ด้วยนะ
บ๊าย
roller อะ
โรเบิร์ตเหรอ
ใช่
ก็เดี๋ยว EP ต่อไปนะคะก็ให้พีพีอ่ะสอนเราเล่น SurfSkate ก่อนแล้วเดี๋ยวโรลเลอร์เบดมาแล้วเราก็ค่อยสอนเธอเล่นโรลเลอร์เบดแล้วกันนะคะ
โอเคค่ะ
สำหรับ unbox รอบนี้ก็คือไปแล้วติดตามหาทำไปก่อนในช่อง Nannywithpiipii ตรงนี้
ตรงนี้